สิ่งแรกนะคะก็คือดีใจมากที่เลือกให้ลูกเรียนมอนเตสซอรี่นะคะ คือเรารู้สึกได้ว่าลูกเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีสมวัยของเขา แล้วเขาก็มีอารมณ์ดีตลอดเวลา แล้วก็มีความที่อยากจะมาเรียนทุกวันค่ะ ไม่เคยงอแงเลยที่จะมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็ดูเวลาเขาไปเที่ยวเล่นข้างนอกค่ะ เขาสามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะ
น้องดีนเนี่ยหลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรมอนเตสซอรี่นะคะเทียบกับโรงเรียนอื่นที่เขาเคยเรียนมานะคะพบว่าเป็นหลักสูตรที่ทำให้เขาผ่อนคลายสนุกสนานอยู่ในโรงเรียนนะคะเขามีความมั่นใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนอกจากจะได้วิชาการ ก็ยังได้เรื่องของระเบียบวินัยนะคะแล้วก็รู้จักการปรับตัวเข้ากับคนอื่นด้วยค่ะ
คุณแม่ชอบที่หลักสูตรมอนเตสซอรี่อะค่ะเมื่อน้องเรียนแล้วน้องไม่เครียดนะคะน้องมีความสุขกับการเรียนแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเป็นเด็กที่เอ่อชอบที่จะเรียนรู้อยู่เสมอเลยค่ะน้องไม่เบื่อการเรียนแล้วก็การหลักสูตรมอนเตสซอรี่ที่น้องได้เรียนเนี่ยคือคุณแม่ได้เห็นกับตัวเองว่าน้องเนี่ยได้นำไปใช้ในชั้นเรียนที่โตขึ้นนะคะอย่างลูกสาวที่อยู่ปสองเนี่ยก็ยังน้องยังมาบอกคุณแม่เลยว่าเอ่อตอนนี้ที่น้องเรียนเนื้อหาที่โรงเรียนเนี่ย เอ่อเป็นเนื้อหาที่น้องได้เรียนมาแล้วนะคะตอนที่เรียนที่ไทยคริสเตียนเนี่ยค่ะ
เนื่องจากเป็นระบบมอนเตสซอรี่นะคะ ก็เด็กๆอยู่ร่วมกันทั้ง เค หนึ่ง เค สอง เค สาม ไม่มีการแบ่งแยกชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เด็กๆก็จะมีการเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันของหลายช่วงอายุ ตั้งแต่แรกเข้ามาเลยอะค่ะ ดินินตอนนั้นค่อนข้างค่อนข้างเล็ก แล้วก็อาจจะยังช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ครบถ้วนค่ะ ก็กลับบ้านไปเขาก็เล่าว่ามีพี่คนนั้นช่วยเขาใส่แมสบ้าง พี่คนนี้ช่วยเขาจับรองเท้าบ้าง ก็อันนี้ก็ประทับใจอย่างหนึ่ง แล้วพอตอนนี้เขาเป็นพี่ เค สอง แล้ว เขาก็มีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือน้อง เค หนึ่ง บ้าง ก็จะกลับมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเขาได้ปลอบช่วยปลอบน้องที่ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่ก็รู้สึกว่ามันเป็นระบบที่น่ารักอบอุ่น แล้วก็คุณครูทุกท่านรู้จักเด็กทุกคนเป็นอย่างดีเลยค่ะ เดินก้าวเข้าเข้าโรงเรียนมาก็คือจำเด็กได้ทั้งหมด รวมไปถึงคุณป้าแม่บ้านด้วยค่ะ ป้าพรก็จำเด็กๆได้หมดเลย น่ารักมากๆค่ะ
ในระบบโรงเรียนเนี่ยเหมือนพี่ดูแลน้องค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือคุณครูทุกท่านเนี่ยดูแลใส่ใจเด็กๆทุกคนอย่างดีและทั่วถึงค่ะ
ถ้าจะมาเลือกแบบเรียนที่เนี่ยนะคะก็คิดว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นที่ที่ถ้าผู้ปกครองคนไหนอะค่ะต้องการที่จะหาแบบว่าโรงเรียนที่แบบ มีกิจกรรมเรียนแล้วสนุกเรียนแล้วแบบมีความสุขอ่ะเด็กเขามาโรงเรียนแล้วเขามีความสุขเขาได้สนุกกับการได้เรียนรู้อ่ะคือแบบ ที่เนี่ยคือน่าจะตอบโจทย์เออแล้วเราก็คิดว่าแบบเนี่ยลูกเรามาโรงเรียนทุกวันเขาก็มีความสุขแล้วเขาก็อยากเรียนรู้ด้วยไงที่นี่คือทำให้ลูกเราอ่ะเป็นเด็กที่แบบมีความเขาเรียกอะไรนะกระตือรือร้นอยากเรียนรู้ตลอดเวลาอยากแบบว่าอยากหาความรู้อยากขวนขวายแล้วก็ชอบทำกิจกรรมอะคือที่เนี่ยคือคือแนะนำเลยค่ะถ้าเกิดใครชอบแบบแนวนี้
ก่อนอื่นนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านต้องทราบว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรมอนเตสซอรี่ที่ไม่ใช่เหมือนหลักสูตรไทยอื่นๆธรรมดา อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาลองสัมผัสดูก่อนว่าเด็กๆเรียนเป็นยังไง และสื่อการสอนที่ใช้ในห้องเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจที่จะมาทางนี้และแน่ใจว่าอยากให้ลูกๆเนี่ยเรียนอย่างมีความสุข โดยการที่ไม่ได้เร่งเรียน ไม่ได้เร่งเขียนอ่าน ทางนี้เป็นทางที่เหมาะสมนะคะ เพราะเราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาโตไปเขาจะได้เอง เมื่อร่างกายจิตใจเขาพร้อม ทุกอย่างเขาทันเพื่อนแล้วเขาก็จะได้เองค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่สนใจในมอนเตสซอรี่นะคะ ลองมาดูโรงเรียนก่อน แล้วก็จะได้รู้ว่าการที่เด็กๆมีความสุขกับการอยู่ที่โรงเรียนไม่ได้โดนบังคับให้เร่งเรียนเขียนอ่านเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
สำหรับผู้ปกครองนะคะที่ยังลังเลใจคิดว่าการเรียนมอนเตสซอรี่เนี่ยน้องจะได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณแม่คิดว่าในในเรื่องนี้คือในการเรียนมอนเตสซอรี่หรือว่าการเรียนที่ไทยคริสเตียนสะพานเหลืองเนี่ยหลักสูตรของเขาเนี่ยค่ะก็คือเป็นหลักสูตรที่เหมาะกับน้องๆ คือไม่ได้อัดเนื้อหาให้เยอะจนเกินไป แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่น้องจะเป็นพื้นฐานของให้กับน้องๆเนี่ยได้นำไปใช้ต่อได้นำไป เมื่อโตเมื่อโตขึ้นนะคะน้องจะนำ เนื้อหาที่ได้เรียนเนี่ยไปต่อยอดได้ แล้วก็น้องเป็นคนที่ทำให้น้องอะค่ะเป็น คนที่มีศักยภาพที่ดีมากขึ้น อย่างเช่นตัวลูกสาวของคุณแม่เองอะค่ะที่เห็นได้ชัดคือหลังจากที่ได้เรียนที่นี่ไปน้องเป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าผู้ปกครองท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาโรงเรียนให้กับ บุตรหลานของท่านนะคะแก้มก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยพิจารณาโรงเรียน TCSS เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะช่วยดูแลเด็ก ลูกสาวฝาแฝดของเราทั้งสองคนได้ดีมากๆและแก้มก็เชื่อว่าสิ่งสำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองก็คือนอกจากความรู้ ก็คงเป็นในเรื่องของความใส่ใจเด็ก ที่นี่นะคะ TCSS แห่งนี้เนี่ยจะทำให้ลูกของคุณเนี่ยได้เรียนรู้ ควบคู่ไปกับการเล่นสนุกในแต่ละวันค่ะรับรองว่าในแต่ละวันที่ลูกของคุณกลับบ้านไปเนี่ยเขาก็จะกลับไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันผ่านรอยยิ้มแน่นอนค่ะ
ผมก็ ขอ เอ่อยืนยันว่า เด็กๆมาอยู่ที่เนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีความสุขจริงๆ คือสมมุติว่า ผู้ปกครองไปดูโรงเรียนตามงาน Open House เนี่ยบางครั้งจะมองไม่ออกหรอกครับว่าคุณครูจะดูแลลูกเรายังไง หรือว่าลูกเรามาอยู่แล้วจะเป็นยังไง ผมขอเป็นเสียงยืนยันว่ามาอยู่ที่นี่คุณครูดูแลดีมากๆครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากค่ะ ขอบคุณค่ะ